หัวข้อการเรียนรู้ในวันนี้นะคะก็คือการเลือกขนาดสายไฟให้เหมาะสมกับขนาดของเซอร์กิตเบรกเกอร์ในการหาขนาดของสายไฟให้เหมาะสมนะคะเราก็ต้องเริ่มนะคะที่จุดเริ่มต้นนะคะให้ถูกต้องถ้าเราเริ่มผิดนะคะมันก็จะทำให้ผิดไปเรื่อยๆนะคะขั้นแรกนะคะก็ต้องเริ่มจากการหาขนาดของเซอร์กิตเบรกเกอร์ค่ะนะคะเมื่อเราได้ขนาดของเซอร์กิตเบรกเกอร์แล้วนะคะเราก็สามารถเลือกขนาดของสายไฟนะคะแล้วก็ในหัวข้อนี้ก็จะบวกในส่วนของขนาดของสายดินมาด้วยนะคะก็จะได้ขนาดของสายนะคะที่ถูกต้องนะคะโดยที่นะคะกระแสโหลดนะคะจะต้องน้อยกว่ากระแสของเซอร์กิตเบรกเกอร์นะคะและกระแสของเซอร์กิตเบรกเกอร์นะคะก็จะต้องน้อยกว่ากระแสของสายไฟค่ะมาดูในส่วนของการหาขนาดของเซอร์กิตเบรกเกอร์กันก่อนเลยนะคะในตัวอย่างแรกนะคะก็ขอยกตัวอย่างนะคะโหลดที่ไม่มีมอเตอร์หรือว่าโหลดที่ไม่เป็นมอเตอร์นะคะอย่างเช่นนะคะหม้อหุงข้าวเตารีดนะคะในที่นี้นะคะก็ขอยกตัวอย่างโจทย์นะคะว่าวงจรไฟฟ้าหนึ่งเฟสนะคะมีแรงดันไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์จ่ายไฟให้เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะขนาด สามพันห้าร้อย วัตต์จะต้องใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาดกี่แอมแปร์ขั้นตอนแรกก่อนเลยนะคะขั้นที่หนึ่งก็คือเราจะต้องแปลงวัตต์จากโจทย์นะคะที่บอกมาว่าเครื่องทำน้ำอุ่นขนาด สามพันห้าร้อย วัตต์เนี่ยแปลงหน่วยวัตต์ตัวนี้ให้เป็นหน่วย วี เอ ทำไมนะคะทำไมเราต้องแปลงหน่วยวัตต์ให้เป็น วี เอ นะคะเนื่องจากวัตต์นะคะก็คือกำลังไฟฟ้านะคะที่เครื่องใช้ไฟฟ้าใช้งานจริงแต่ วี เอ นะคะจะเป็นกำลังไฟฟ้าทั้งระบบนะคะดังนั้นนะคะเราจึงต้องใช้หน่วย วี เอ ในการคำนวณค่ะซึ่งนะคะเราก็จะใช้สูตรก็คือ วี เอ จะเท่ากับวัตต์นะคะหารด้วย power factor อ่ะ power factor คืออะไรอีกนะคะ power factor ก็คืออัตราส่วนระหว่างกำลังไฟฟ้าจริงกับกำลังไฟฟ้าทั้งหมดในระบบนะคะซึ่ง power factor นะที่ดีนะคะจะมีค่าเท่ากับหนึ่งแต่สำหรับการใช้ค่าในการคำนวณนะคะค่าที่ดีที่สุดในการคำนวณก็คือเราจะใช้ค่า power factor เท่ากับ ศูนย์จุดแปด ค่ะอ่ะ ดังนั้นนะคะเราก็จะมาแทนค่าในสูตรเลยนะคะว่า วี เอ นะคะเท่ากับวัตต์ก็คือ สามพันห้าร้อย นะคะหารด้วยนะคะ power factor ก็คือ ศูนย์จุดแปด เมื่อทุกคนกดเครื่องคิดเลขนะคะค่าที่จะได้ออกมานะคะ วี เอ ก็จะเท่ากับ สี่พั พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า โวลต์แอมป์ค่ะ อ่ะ เมื่อเราได้ค่าโวลต์แอมป์มาแล้วนะคะ ขั้นที่สองนะคะ เราก็จะหาขนาดของกระแส ก็คือจะหาได้จาก I เท่ากับ วี เอ หารด้วย V นะ วี เอ ก็คือค่าที่คำนวณมาในขั้นที่หนึ่งนะคะ ก็คือ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า วี เอ หารด้วย V V ก็คือแรงดันในระบบก็คือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ จากโจทย์ ก็จะได้ก็คือ I เท่ากับ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า หาร สองร้อยยี่สิบ นะคะ ค่ากระแสนะคะ ก็จะออกมาเท่ากับ สิบเก้าจุดแปดเก้า แอมแปร์นะคะ อ่ะ เมื่อเราได้ค่ากระแสออกมาแล้วนะคะ ขั้นที่สามเราก็จะต้องคูณด้วย factor นะคะ หนึ่งจุดสองห้า factor ก็คือจะเป็นค่าที่เผื่อไว้สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ที่ใช้งานต่อเนื่องเกิน สาม ชั่วโมงขึ้นไปนะคะดังนั้นนะคะ I นะคะ เท่ากับ สิบเก้าจุดแปดเก้า นะคะ เอามาคูณกับ factor ก็คือ หนึ่งจุดสองห้า นะคะ เมื่อคูณออกมาแล้วก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดแปดหก แอมแปร์ ดังนั้นนะคะ เราก็จะสรุปได้ว่านะคะ ขนาดกระแสของเครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องนี้ก็คือจะมีค่าประมาณ ยี่สิบห้า แอมแปร์นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาดูต่อในส่วนของการหาขนาดเซอร์กิตเบรกเกอร์นะคะ ในกรณีที่โหลดเป็นมอเตอร์นะคะ อย่างเช่นเครื่องปรับอากาศนะคะ หรือว่าปั๊มน้ำนะคะ ก็จากโจทย์ในตัวอย่าง วงจรไฟฟ้าหนึ่งเฟสนะคะ มีแรงดัน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ จ่ายไฟให้เครื่องปรับอากาศขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะคะ ก็จะถ้าตีออกมาเป็นค่าวัตต์ก็คือขนาด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ วัตต์อันนี้นะคะเราก็สามารถดูได้จากฉลากของเครื่องปรับอากาศเลยนะคะ ก็จะบอกค่าวัตต์มาด้วยนะคะ โจทย์ก็ให้เราคำนวณหานะคะว่าเราจะต้องใช้เบรกเกอร์ขนาดกี่แอมแปร์นะคะ ขั้นที่หนึ่งก่อนเลย เราก็จะต้องหาค่ากระแสโดยขั้นที่หนึ่งก็คือแปลงวัตต์ให้เป็นโวลต์แอมป์นะคะ หรือว่า วี เอ นั่นเองนะคะ วี เอ ก็จะเท่ากับวัตต์นะคะ หารด้วย power factor อ่ะวัตต์นะคะจากโจทย์ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะคะ หารด้วย power factor ก็คือ ศูนย์จุดแปด นะคะ กดเครื่องออกมานะคะ ก็จะได้เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้า โวลต์แอมป์อ่ะ เมื่อแปลงเป็นโวลต์แอมป์เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นที่สองเราก็จะหาขนาดกระแสค่ะ จากสูตร I เท่ากับ วี เอ หาร V นะคะ แทนค่าได้เลยนะคะ วี เอ นะคะ ในขั้นที่หนึ่งก็คือ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้า นะคะ หารด้วย สองร้อยยี่สิบ นะคะ อ่ะ เมื่อกดเครื่องคิดเลขนะคะ ขนาดของกระแสก็จะเท่ากับ เก้ จุดแปดสาม แอมแปร์นั่นเอง ขั้นที่สามนะคะเราก็จะคูณด้วย factor แต่คราวนี้ค่า factor จะเปลี่ยนไปค่ะ factor จะเป็นสองนะคะก็คือเอ่อเราจะเผื่อไว้นะคะว่าสำหรับตอนสตาร์ทมอเตอร์นะคะที่จะมีไฟกระชาก หก จนถึง เจ็ด เท่าของกระแสปกติ ดังนั้นนะคะเราก็เอาค่าของกระแสนะคะคูณกับ factor ก็คือ I เท่ากับ เก้าจุดแปดสาม นะคะคูณด้วย สอง กระแสที่ได้ออกมาก็คือ สิบเก้าจุดหกหก แอมแปร์นะคะดังนั้นนะคะเราก็สามารถประมาณนะคะขนาดของกระแสของเครื่องทำน้ำอุ่นว่ามีค่าประมาณ ยี่สิบ แอมแปร์นะคะ จากสองข้อเมื่อกี้นะคะเราก็จะเห็นว่าโหลดที่ไม่มีมอเตอร์กับโหลดที่มีมอเตอร์ วิธีการคำนวณนะคะจะต่างกันตรงที่ค่า factor ในการหาค่าของกระแสเท่านั้นนะคะจากนั้นนะคะพอเราได้ขนาดของกระแสแล้วนะคะทีนี้เราก็มาดูขนาดของเซอร์กิตเบรกเกอร์นะคะที่มีขายในท้องตลาดนะคะเซอร์กิตเบรกเกอร์ในที่นี้ก็คือหมายความว่า circuit ลูกย่อยนะคะชนิดหนึ่ง pole นะคะในที่นี้นะคะก็ขอยกตัวอย่างในส่วนของยี่ห้อ Schneider แล้วก็ยี่ห้อ เอ บี บี นะคะ จากโจทย์นะคะจากโจทย์เมื่อกี้นะคะโหลดที่ไม่มีมอเตอร์เนี่ยนะคะเราก็สามารถเลือกขนาดของเซอร์กิตเบรกเกอร์นะคะหนึ่ง pole อยู่ที่ สามสิบสอง แอมป์ทิปนะคะทำไมเราถึงต้องเลือกขนาด สามสิบสอง แอมป์ทิปนะคะเพราะเนื่องจากการที่เราคำนวณค่ากระแสได้ออกมาอยู่ที่ ยี่สิบห้า แอมแปร์นะคะแต่ถ้าเราดูในตารางทุกคนบอกว่าเอ้าก็ในตารางมันมีในส่วนของค่าอยู่ที่ ยี่สิบห้า แอมแปร์นะเราไม่สามารถเลือกขนาด circuit ให้พอดีกับขนาดของของกระแสได้นะคะเพราะว่าค่าที่ได้มาเนี่ยเป็นค่าในการคำนวณนะคะแต่เมื่อเราใช้จริงกระแสอาจจะมากหรือน้อยกว่านั้นนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะเราก็ต้องเผื่อค่าให้มากกว่าค่าที่เราคำนวณได้มานะคะก็เลือกใช้ในส่วนของขนาด สามสิบสอง แอมป์ทิปนะคะต่อมานะคะโหลดที่มีมอเตอร์นะคะเมื่อกี้เราคำนวณออกมาได้ ยี่สิบ แอมแปร์ใช่ไหมคะเราก็ไปเลือกขนาดเซอร์กิตเบรกเกอร์นะคะแบบหนึ่ง pole ขนาด ยี่สิบห้า แอมป์ทิปนั่นเองค่ะ โดยปกติทั่วไปนะคะเซอร์กิตเบรกเกอร์แทบทุกยี่ห้อนะคะที่มีแอมป์ frame นะคะไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอมป์ก็จะมีค่าแอมป์ทิปอยู่ที่นะคะสิบนะสิบหก ยี่สิบห้า สามสิบสองนะคะสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบสาม เจ็ดสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะดังนั้นนะคะเราก็สามารถเลือกใช้ขนาดของเซอร์กิตเบรกเกอร์นะคะตามนี้ได้เลยนะคะโดยที่ไม่จำเป็นต้องดูแคตตาล็อกก็ได้ อ่ะทีนี้นะคะการหาขนาดของสายไฟนะคะเมื่อได้ขนาดของเซอร์กิตเบรกเกอร์แล้วทีนี้นะคะเราก็จะมาหาขนาดของสายนะคะก็จะใช้วิธีการหาเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นโหลดที่มีมอเตอร์หรือว่าโหลดที่ไม่มีมอเตอร์แต่เราจะเน้นเรื่องลักษณะการติดตั้งมากกว่านะคะก็ยกตัวอย่างวิธีการแรกนะคะก็คือวิธีการเดินสายนะคะโดยท่อร้อยสายนะคะไม่ว่าจะเป็นท่อโลหะหรือท่ออะโลหะก็ก็ได้เหมือนกันเลยค่ะก็จะเอามาจากโจทย์เดิมนะคะโจทย์เดิมเมื่อกี้ก็คือ วงจรไฟฟ้าหนึ่งเฟสนะคะมีแรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะจ่ายไฟให้เครื่องทำน้ำอุ่นขนาด สามพันห้าร้อย วัตต์จะต้องใช้ เบรกเกอร์ขนาดกี่แอมแปร์ใช่ไหมคะ ซึ่งนะคะเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะเมื่อกี้เราได้ขนาดของ ซี บี แล้วนะคะว่าเราจะใช้ ซี บี หรือ Circuit Breaker เนี่ยชนิดหนึ่ง pole สามสิบสอง แอมป์ชิปนะคะ อันนี้ก็คือให้เราไปเปิดตาราง ห้าขีดสองศูนย์ นะคะในหนังสือนะคะของวสทนะคะเพื่อเลือกขนาดกระแสของสายไฟนะคะในการเลือกนะคะเราก็เลือกขนาดของกระแสเนี่ยให้มากกว่ากระแสของ ซี บี นะคะจากตาราง ห้าขีดสองศูนย์ นะคะให้เราเลือกลักษณะการติดตั้งนะคะอยู่ในกลุ่มที่สองเพราะเมื่อกี้ท่อร้อยสายนะคะก็จะถูกกำหนดอยู่ในกลุ่มที่สองนะคะซึ่งจำนวนตัวนำกระแสสองนะคะแล้วก็ลักษณะตัวนำแบบแกนเดียวนะให้เราดูในกลุ่มที่สองตามนี้นะคะให้เรามองลงมาตามคอลัมน์เลยค่ะแล้วดูให้เลือกขนาดของกระแสที่มากกว่ากระแสของเซอร์กิตเบรกเกอร์นะคะถ้าเราดูเนี่ยก็คือมีตั้งแต่ สิบสอง สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด แล้วก็ สามสิบหก อ่ะเราก็มาเลือก สามสิบหก พอมองไปทางด้านซ้ายนะคะก็จะเจอว่ามันก็จะตรงกับขนาดสาย หก ตารางมิลลิเมตรนะคะซึ่งก็จะเป็นไปตามความสัมพันธ์ที่เรากล่าวไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะว่ากระแสโหลดนะคะจะต้องน้อยกว่ากระแสเบรกเกอร์นะคะและก็กระแสเบรกเกอร์เนี่ยก็จะต้องน้อยกว่ากระแสของสายไฟนะคะครั้งแรกที่เราคำนวณออกมานะคะกระแสโหลดเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า แอมแปร์แล้วก็กระแสเบรกเกอร์จะอยู่ที่ สามสิบสอง แอมแปร์แล้วก็กระแสของสายไฟจะอยู่ที่ สามสิบหก แอมแปร์ก็คือ ยี่สิบห้า แอมป์น้อยกว่า สามสิบสอง แอมป์แล้วก็ สามสิบสอง แอมป์ก็น้อยกว่า สามสิบหก แอมป์นั่นเองนะคะ เมื่อเราได้ขนาดของสายไฟแล้วนะคะต่อมานะคะเราก็จะหาขนาดของสายดินค่ะขั้นที่หนึ่งนะคะเราก็จะต้องดูขนาดของเซอร์กิตเบรกเกอร์ที่เลือกเอาไว้นะคะจากนั้นนะคะก็ไปเปิดดูตารางที่ สี่ขีดสอง ของวสทนะคะขนาดต่ำสุดของสายดินนะคะของบริภัณฑ์ไฟฟ้านะคะจากโจทย์ที่เรากำหนดไว้ข้างต้นนะคะว่าเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะเราได้เซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาดหนึ่ง pole สามสิบสอง แอมป์ทิปนะคะ จากตาราง สี่ขีดสอง นะคะก็จะได้สายดินขนาด สี่ ตารางมิลลิเมตรนะคะและเครื่องปรับอากาศนะคะเราได้เซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด หนึ่ง โปน ยี่สิบห้า แอมป์ทิปนะคะจากตาราง สี่ขีดสอง นะคะเราก็จะได้สายดินขนาด สี่ ตารางมิลลิเมตรเช่นเดียวกันนะคะซึ่งถ้าเราดูจากตาราง สี่ขีดสอง นะคะสายขนาด สี่ ตารางมิลลิเมตรนะคะก็จะมีพิกัดนะคะหรือขนาดปรับตั้งนะคะของเครื่องป้องกันนะคะอยู่ที่ไม่เกิน สี่สิบ แอมแปร์นั่นเองค่ะ ขั้นที่สองนะคะ การเลือกใช้ชนิดสายนะคะที่ใช้เป็นสายดินคำตอบนะคะของข้อนี้ก็คือนะให้เราเลือกใช้สายนะคะสายดินเนี่ยเป็นชนิดเดียวกับสายไฟนั่นเองก็คือหมายความว่าถ้าเราใช้นะคะสายไฟเป็นสาย ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง นะสายดินเราก็ใช้สาย ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง เช่นเดียวกันค่ะ สรุปนะคะวิธีการเดินสายนะคะแบบร้อยท่อนะคะไม่ว่าจะเป็นโลหะหรืออโลหะนะคะก็ได้เหมือนกันนะคะเครื่องทำน้ำอุ่นขนาด สามพันห้าร้อย วัตต์นะคะใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด หนึ่ง โปน สามสิบสอง แอมป์ทิปนะคะขนาดสายไฟนะคะกับสายดินนะคะเวลาเขียนนะคะเราก็จะเขียนว่า สองขีดหกทับ สี่จี สอง ก็คือหมายความว่าขนาดของสายไฟที่ใช้ตัวนำสองเส้นก็คือสายลายกับนิวตรอนส่วนเลขหกก็คือจะเป็นขนาดของสายไฟก็คือหกตารางมิลลิเมตรนะคะ สี่จี ก็คือจะเป็นขนาดของสายดินนะคะ ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง ก็คือจะเป็นชนิดของสายซึ่งการเขียนลักษณะแบบนี้นะคะเรามักจะพบเจอในการเขียนแบบเป็นไฟฟ้านั่นเองนะคะส่วนเครื่องปรับอากาศนะคะขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะคะใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด หนึ่ง โปน ยี่สิบห้า แอมป์ทิปนะคะขนาดสายไฟบวกขนาดสายดินก็คือ สองขีดสี่ทับ สี่จี ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง ที่จบลงไปเมื่อสักครู่นะคะก็จะเป็นการหาขนาดสายไฟนะคะของการเดินสายนะคะแบบร้อยท่อนะคะแต่ถ้าหากเราต้องการเดินเกาะผนังในอาคารนะคะทีนี้เราจะทำอย่างไรนะคะเราก็มาดูกันเลยค่ะ ในการยกตัวอย่างนะคะก็จะเอามาจากโจทย์เดิมเลยนะคะเพราะว่าการหาค่าเซอร์กิตเบรกเกอร์นะคะเราก็จะใช้วิธีการเดียวกันนะคะก็มาเริ่มที่เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะขนาด สามพันห้าร้อย วัตต์นะคะใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาดหนึ่งโปน สามสิบสอง แอมป์นะคะทีนี้นะคะให้เราไปเปิดตาราง ห้าขีดสองหนึ่ง นะคะเพื่อที่จะเลือกขนาดของกระแสของสายไฟนะคะตามวสทนะคะแล้วเลือกขนาดของกระแสนะคะให้มากกว่าเซอร์กิตเบรกเกอร์นะคะ นะเมื่อเราเปิดไปที่ตาราง ห้าขีดสองหนึ่ง ของวสทนะคะเราก็จะเห็นได้ว่านะคะสายขนาด สี่ ตารางมิลลิเมตรนะคะจะรองรับกระแสได้นะคะ สามสิบสอง แอมป์นะคะซึ่งมันจะพอดีกับขนาดของเซอร์กิตเบรกเกอร์นะซึ่งมันก็จะไม่เป็นไปตามกฎนะคะดังนั้นนะคะเราควรต้องเลือกนะคะขนาดกระแสนะคะของสายให้มากกว่าขนาดของเซอร์กิตเบรกเกอร์นะคะซึ่งถ้าเรามองจากตารางนะคะก็จะเป็นสายขนาด หก ตารางมิลลิเมตรนะคะที่สามารถรองรับกระแสได้ถึง สี่สิบเอ็ด แอมแปร์ค่ะนะคะมันก็จะเป็นไปตามความสัมพันธ์เลยค่ะกระแสโหลดนะคะน้อยกว่ากระแสเบรกเกอร์แล้วก็กระแสเบรกเกอร์ก็ต้องน้อยกว่ากระแสของสายต่อมานะคะเครื่องปรับอากาศขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะคะใช้เซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด หนึ่ง โปน ยี่สิบห้า แอมป์ก็ไปเปิดตาราง ห้าขีดสองหนึ่ง เพื่อเลือกขนาดกระแสของสายไฟนะคะตามวสทแล้วเลือกขนาดกระแสนะคะให้มากกว่าเซอร์กิตเบรกเกอร์นะคะจากตารางนะคะ ห้าขีดสองหนึ่ง จะเห็นได้ว่านะคะสายขนาด สี่ ตารางมิลลิเมตรนะคะจะรองรับกระแสได้ถึง สามสิบสอง แอมแปร์นะซึ่งมากกว่าขนาดของเซอร์กิตเบรกเกอร์นะคะก็เป็นไปตามความสัมพันธ์นะคะก็สามารถเลือกใช้สายขนาด สี่ ตารางมิลลิเมตรสำหรับเครื่องปรับอากาศขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู ได้เลยค่ะ นอกเหนือจากการคำนวณข้างต้นนะคะที่ยกตัวอย่างในส่วนของโหลดนะคะที่มีมอเตอร์กับโหลดที่ไม่มีมอเตอร์แล้วนะคะช่างไฟฟ้านะคะก็อาจจะมีข้อสงสัยนะคะว่าเอ๊ะแล้วถ้าในบ้านนั้นนะคะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นหรือว่าไม่มีเครื่องปรับอากาศในการหาค่าเซอร์กิตเบรกเกอร์นะคะจะหาได้อย่างไรนะคะโดยปกตินะคะในการเดินสายไฟฟ้าภายในบ้านนะคะเซอร์กิตเบรกเกอร์ย่อยนะคะเราก็จะแยกออกเป็นวงจรย่อยสำหรับแสงสว่างและก็วงจรย่อยสำหรับ power นะคะหรือว่ากำลังก็คือเป็นพวกปลั๊กนั่นเองนะคะในส่วนนี้นะคะจะมีมาตรฐานนะคะการติดตั้งนะเซอร์กิตเบรกเกอร์สำหรับวงจรย่อยนะคะที่เป็นลักษณะของการเดินเกาะผนังในอาคารนะคะซึ่งใช้สาย วี เอ เอฟ หรือว่า วี เอ เอฟ ขีด จี นะคะสรุปมาให้นะคะว่าถ้าเราใช้สายไฟนะคะขนาด หนึ่งจุดห้า ตารางมิลลิเมตรนะคะเราก็สามารถใช้ขนาดเซอร์กิตเบรกเกอร์นะคะอยู่ที่ สิบ แอมแปร์นะคะซึ่งการใช้สายไฟขนาด หนึ่งจุดห้า ตารางมิลลิเมตรนะคะก็จะเพียงพอสำหรับวงจรแสงสว่างนะคะแต่ถ้าเป็นวงจร power นะคะหรือที่เราใช้เดินกับเต้ารับอะค่ะเราก็จะใช้สายไฟนะคะขนาด สองจุดห้า ตารางมิลลิเมตรนะแล้วเราก็เลือกในส่วนของเซอร์กิตเบรกเกอร์ขนาด สิบหก แอมแปร์นะคะมาใช้งานนะคะเช่นเดียวกันเลยค่ะถ้าเราเปลี่ยนวิธีการเดินนะคะเป็นเดินร้อยท่อโดยใช้สาย ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง นะคะสำหรับวงจรแสงสว่างนะคะเราก็จะใช้สายไฟขนาด หนึ่งจุดห้า ตารางมิลลิเมตรนะคะแล้วก็ขนาดของเซอร์กิตเบรกเกอร์ก็คือ สิบ แอมแปร์นะคะถ้าเป็นในส่วนของวงจร power นะคะเราก็จะเลือกใช้สายขนาด สองจุดห้า ตารางมิลลิเมตรนะคะแล้วก็ขนาดของเซอร์กิตเบรกเกอร์ก็คืออยู่ที่ สิบหก แอมแปร์เช่นเดียวกันนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการเรียนรู้ในหัวข้อการเลือกขนาดสายไฟให้เหมาะสมกับขนาดของเซอร์กิตเบรกเกอร์คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ได้เรียนรู้นะคะไว้เจอกันใหม่ในหัวข้อถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ